เรื่อง ความสุข ณ ดินแดนกว้างใหญ่ไพศาลของจีน มีชายชราอายุ 90 ปีคนหนึ่ง อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชายชราคนนี้ดูอารมณ์ดีมีความสุข ถึงจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก่าๆก็ตาม แต่แกก็นั่งดีดพิณร้องเพลงอย่างมีความสุขความสำราญ มีบุรุษหนุ่มคนหนึ่งอยากรู้ว่าทำไมชายชราคนนี้จึงดูมีความสุขนัก ทั้งที่อายุก็ 90 ปีไปแล้ว บุรุษหนุ่มจึงเข้าไปหาชายชราแล้วถามว่า ท่านผู้อาวุโส ดูท่านไม่ทุกข์ร้อนอันใดเลย ดูท่านมีความสุขเหลือเกิน ชายชราจึงกล่าวว่า ก็ข้าไม่มีเรื่องอันใดที่ต้องทุกข์ร้อน ท่านผู้อาวุโสมีเรื่องสุขกายสบายใจอันใดเล่า บุรุษหนุ่มถาม ชายชราผู้มีอารมณ์ดี มีใบหน้ายิ้มแย้มอยู่เสมอ จึงกล่าวว่า สำหรับตัวข้าแล้ว ทุกเรื่องย่อมเป็นความสุขได้ เจ้าลองคิดดูสิว่าธรรมชาติสร้างสิ่งมีชีวิต มาอย่างมากมาย แต่สิ่งที่สูงค่ามากที่สุดคือมนุษย์ ข้าก็โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นี่แหละความสุขประการแรก และในหมู่มนุษย์ด้วยกัน เพศชายมักได้รับการยกย่อง และให้ความสัมพันธ์กว่าเพศหญิง ตัวข้าก็โชคดีที่ได้เกิดเป็นชาย นี่คือความสุขประการที่สอง และอีกอย่างหนึ่ง แม้จะได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ก็มีมากมายที่ตายไปก่อนวัยอันสมควร บางคนก็ยังไม่เห็นเดือนเห็นตะวันก็ยังตายไป บางคนตายเมื่อเป็นเด็ก บางคนตายเมื่อเติบโตเป็นใหญ่ ส่วนตัวข้าอยู่รอดปลอดภัยมาจนทุกวันนี้ มีอายุได้ถึง 90 ปี นี่ก็เป็นความสุขประการที่สามของข้า อันความยากจนนั้นเป็นเรื่องของโชควาสนาและความตายก็เป็นจุดสิ้นสุดของชีวิต การที่ข้าสามารถดำรงชีพอยู่ได้อย่างปกติสุขและไม่เจ็บป่วยตายก่อนวัยอันสมมิใช่สิ่งที่เป็นความสุขหรอกหรือ เมื่อเป็นเช่นนี้จะมีเรื่องอันใดเล่าที่ให้กัดกุ้มร้อนใจอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่มองโลกในแง่ดี เอาเหตุการณ์ของชีวิตปลอบประโลมจิตใจของตนเองได้ โดยไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคต่างๆ ย่อมสามารถประคับประคองชีวิตให้เดินไปตามวิถีได้อย่างมีความสุข ติดตาม นิทานจีนเรื่องต่อไป อย่าลืม Subscribe นะครับ